สวัสดีครับพบกับรายการสั้นๆ อี พี แปดสิบห้า นะครับกระผม รายการสั้นๆเป็นรายการที่เอาเรื่องราวสั้นๆข่าวสั้นๆหรือว่าจะเป็นแก๊กหรือมีมสั้นๆครับในครั้งรูปภาพผมครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react แบบสั้นๆนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์วันนี้เจอทุกวันเสาร์แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับเป็นเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับกระผม เอาละฮะอาจจะมาในลุคใหม่ครับอาจจะเฮ้ยไม่มีแว่นดงแว่นดำเพราะว่าลืมหยิบมาสารภาพเลย มาดูกันดีกว่าครับวันนี้มีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจและน่าสนใจมากกันบ้างแต่ความยังเหมือนเดิมครับไปไปดูกัน ผมตั้งแคปชั่นหรือชื่อภาพว่า <laughs> รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง เยอะชิบหายเลย ดักขนาดนี้ก็เอาไปเถอะกูยอม <laughs> กูยอมไม่กินก็ได้แต่บอกตัวเลยว่าในโลกแห่งความเป็นจริงครับการที่ออกไปหาของกินในยุคนี้แม่งก็ไม่ต่างกัน มึงฝ่าฟันทุกอย่างประเด็นแรกที่มึงต้องเจอคือการที่ออกไปแล้วเจอสัญจรหรือว่าจราจรกันคับข้าง อันที่สองครับมึงต้องเจอมนุษย์ป้าแบบ <laughs> แซงคิวแบบ ไม่สนสี่สนแปดเลย <laughs> เออช่วงนี้เขากำลังฮิตคำนี้อยู่ สู้ๆฮะ <laughs> อดีตดีแค่ไหนก็คืออดีตปัจจุบันแย่แค่ไหนก็คือปัจจุบันเราเดินข้ามปัจจุบันไม่ได้และเราเดินกลับไปหาอดีตไม่ได้คิดถึงอดีตได้นะแต่อย่าเอาอดีตมารั้งปัจจุบันมันเสียเวลาคนในอนาคตครับ เฮ้ย จึกปะล่ะ ก็ชัดเจนฮะ มันถึงมี past tense ไงแล้วก็มี simple tense แล้วก็มี future tense เออคนบางคนเป็นได้แค่ past tense ของเก่าไม่ควรกลับมา reuse reuse ใหม่ ฉะนั้นครับฝากไว้คิดว่าอย่าเสียดายอดีตในเวลาปัจจุบันแต่จงเสียดายปัจจุบันเพื่อไปหาคนในอนาคตมันแค่นั้นเอง ใช่หมายถึงผู้ชายผู้หญิงอะ หมายถึงแฟนอะเออ ท่านนายพลไปตรวจราชการทางเหนือสั่งทสว่าคืนนี้ขอแบบผมยาวๆนมขาวๆนะแล้วก็มีการรับคำสั่งไปกัน สองถึงสาม ทอดหลังงานเลี้ยงรับรองเลิกท่านนายพลกระยิ่งกระหย่องรีบกลับที่พักแต่เมื่อเข้าห้องเพียงแป๊บเดียวท่านนายพลต้องรีบเผ่นออกมาตะโกนหาทสว่าเฮ้ยกูบอกให้เอานมขาวผมยาวไม่ใช่ผมขาว ยาวเว้ย หมายถึงอะไรฮะท่านนายพล หมายถึงว่าอยากดื่มนมก่อนนอนใช่ไหม อยากได้รักษาสุขภาพใช่ไหม เออ แล้วก็ผมจะได้ยาว เออ กูแม่งขยายความมากไม่ได้เลย <laughs> ชัดเจนทางใบนงใบหน้าแล้วเนี่ย แม่ลูกคู่หนึ่งมาทำบุญที่วัด ลูกชายปวดฉี่กระทันหัน จึงเอ่ยกับแม่ว่า แม่ครับ ผมปวดเยี่ยว แม่เลยตอบกลับ ลูกขาอยู่ในวัดในวา ห้ามพูดคำว่าเยี่ยวนะลูก มันไม่สุภาพ คราวหน้าให้ใช้คำว่ากระซิบ เข้าใจไหม อาทิตย์ต่อมาผู้เป็นพ่อพาลูกชายคนเดิมมาทำบุญ ลูกชายก็ปวดฉี่อีกเหมือนเดิม แล้วก็ถามพ่อต่อ พ่อครับ ผมอยากกระซิบมากเลย พ่อเลยบอกต่อ เอาเลยลูก มากระซิบใกล้ๆหูพ่อนี่เร็ว มาเร็ว นองฮะ <laughs> น้ำนองกว่าลอยกระทงอีก แน่ใช้ศัพท์นี้ก็ไม่บอกพ่อกันซะก่อน เต็มที่ <laughs> คนไทยขึ้นชื่อว่าขี้เกรงใจนะครับ ก็คือจะกด เอ ที เอ็ม แต่มีหมานอนอยู่ ก็เลยเอื้อมไปกดแบบนั้นฮะ ในรูปภาพนี้ครับ มีสองความเป็นไปได้ ความเป็นไปได้แรกคือ กลัวมันตื่น ความเป็นไปได้ที่สองคือกลัวมันกัดครับ นี่ยังพูดถึงประเด็นน้อยๆครับ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะรู้สึกว่าหมาหน้าเซเว่นบางที่นะ ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยมีละ ไม่รู้เป็นแฟรนไชส์หรือเปล่า แม่งเต็มไปหมดเลย ล่าสุดผมเจอแมวฮะ <laughs> แม่งเย็นไง อ่ะ เรากลับกลับมาเรื่องหมาก่อนนะครับ ไอ้เรื่องของการที่นอนขวางตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่ ใครที่เคยขับรถไปกลางคืน หรือว่าเจอที่แบบต่างจังหวัดหรือในโซนบ้านผมอ่ะ จะมีน้องหมาชอบนอนกลางถนน ด้วยความเราแบบ เอ้ย ไม่อยากไปปลุกน้อง ขับอ้อม นี่ดูความเกรงใจของเรานะฮะ ตามนั้นแหละ ใครเป็นบ้างคอมเมนต์หน่อย กูอยากรู้มากเลย หรือว่าก็เป็นคนเดียวหรือเปล่าเนี่ย เป็นแฟนกับเราเถอะ เราเป็นคนดีนะ ต่อก็มา จะรู้ได้ไงว่าเธอเป็นคนดี ต่อก็มา ก็แม่เราบอกว่าวันๆน่ะ เราไม่ทำเฟี้ยอะไรเลย ก็เพราะเราไม่ทำเฟี้ย แล้วก็เลยเป็นคนดีไง ไม่ไม่ไม่ แม่มึงบอกว่ามึงไม่ทำอะไรเลย นอกจากนอนหรือกินหรือเล่นเกมเนี่ย ไม่ใช่แบบมึงไม่ทำเฟี้ยเลยแล้วบอกว่ามึงเป็นคนดี มันคนละความหมาย แม่งภาษาไทยแม่งก้ำกึ่งปะล่ะ คนที่งงมากแม่งก้ำกึ่งมันมีความผ่านู่นนี่นั่น ผ่าอะไรวะ ปะไปดูกัน ผมคนดีนะครับ ไม่ทำอะไรเลย เออ ตอนไปทำใบขับขี่ เขาบอกให้เคารพกฎจราจร ผมก็เลยเคารพโดยการไหว้กฎจราจร เออพี่ฮะ ไม่ใช่แบบนั้น <laughs> การเคารพกฎคือการที่แบบเราต้องไม่ผิดกฎต่อกฎตรงกลางแล้วก็ไม่ไปละเมิดของคนอื่น มันแค่นั้น ไม่ใช่มึงไปยืนไหว้นู่นนี่นั่น ไม่ใช่แบบเออ ทำให้กูนึกถึงอะไรรู้ปะ ป้ายเวลามึงออกต่างจังหวัดอ่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็ยกมือ เออเราไม่พูดถึงป้ายเลยก็ไม่รู้นะ ด้วยความปลารถนาดีจาก แม่งเอ้ยมีทุกป้ายไม่รู้ว่าอะไรยังไงแต่กูงงมาก ตอนมา ขอให้กูช่วยหรืออะไรนู่นนี่นั่นเลือกอะไรเงี้ยแม่งไหว้ แต่พอตอนแม่งเข้าไปแล้วอ่ะแม่งให้กูไหว้ เห็นหัวกูบ้าง พูดลอยๆ เรื่องแปลกที่ผมเจอมามันเหมือนมีสัมผัสที่หกอะไรแบบนี้นะครับเมื่อเช้านี้หลังจากอาบน้ำกินข้าวเสร็จผมตั้งใจว่าจะไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาลด้วยมอเตอร์ไซค์คู่ใจครับโดยไม่มีใครรู้แน่ๆว่าผมจะไปเยี่ยมพ่อจึงรีบบิดควบมอเตอร์ไซค์ไปอย่างเมามันบนถนนชนบทนะครับแต่คุณพระช่วยนะครับพอผมผ่านตลาดเท่านั้นครับทุกคนทักผมกันลั่นโดยไม่ได้นัดหมายครับทุกคนตะโกนลั่นเลยนะครับว่ามึงจะรีบไปหามึงเหรอเออแปลกมากทั้งที่ผมไม่เคยบอกใครเลยว่าผมจะไปหาพ่อผม ยังไงดีล่ะ ไม่เขาไม่ได้บอกว่าจะไปหาพ่อแต่เขามึง เขาอวยพรให้มึง เออไม่ได้แบบไปทักว่าเออมึงจะไปหามึงเหรอ ไม่ใช่มึงคนอื่นเขาก็ทักถ้าเขาขับกันอย่างเงี้ย จบนะ ชื่อเรื่องไม่หย่าได้ไงลุงกับป้าเดินจูงแขนกันขึ้นไปอำเภอเพื่อขอหย่าในอำเภอเลยถามขอทราบสาเหตุในการหย่าด้วยครับป้าบอกไม่หย่ากันได้ยังไงวันหนึ่งตั้งห้าหกเจ็ดครั้งนายอำเภอตกใจมันก็ดีอยู่แล้วนะครับคุณลุงกับป้าคุณลุงเขาเยอะๆขนาดนี้หนุ่มๆผมยังลำบากเลยครับป้าเลยบอกมันจะดียังไงวะมันเปิดดูเฉยๆ <laughs> นี่แหละฮะเขาเรียกว่าเกือบทุกวัน วันหนึ่งก็เกือบวันที่สองก็เกือบ ผมเข้าใจป้าเลยฮะ แม่งเอ้ย <laughs> เมื่อคุณอยากดูสุริยุปราคาแต่ไม่อยากซื้อแว่นก็เลยเอามาแบบ ดี ไอ วาย Do it yourself self fit ด้วยนะเถิบแถมให้ <laughs> เถิมให้เลย อะไรจะขนาดนั้น ฝาชักโครกยังไม่เว้นเลยเว้ย เออ เมื่อคุณว่างแต่ต้องทำตัวเหมือนทำงานยุ่งกับงาน ใครเป็นมั่งบอกกูหน่อย แต่เพื่อนข้างหลังมันก็เห็นอยู่นะ เข้าใจว่าว่างแต่มึงน่าจะว่างยาวรอบนี้ เล่นเลยเลยด้วยนะมึง เออไม่บงไม่แบ่งกันสักหน่อยเหรอ เมื่อรถคุณยางแบนแล้วเพื่อนบอกว่าอยากสูบลมให้ <laughs> เมื่อไหร่เต็มครับพี่ นี่มันสายยางนะฮะ ก่อนลมจะเต็มอ่ะหมดลมก่อนแน่นอน อย่าหาทำแนะนำครับ ให้ไปปั๊มแถวบ้านมึง ง่ายกว่าเยอะ บริกูดเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ อี พี นี้ครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ ฝากกดติดตามช่อง กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับ อย่าลืมเข้าฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับเป็นเสนอแนะ แนะนำติชม คอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมพวกเราครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรัก และช่องแชทที่คุณชอบ จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากครับ <laughs> พอไม่ใส่แว่นดำแล้วเป็นไงบ้าง